พี่หนอน
เกม นอน จะไปไหนเนี่ย นี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร นี่ จะทำอะไรนี่ปล่อยลูกฉันนะคิดจะทำอะไรไปไปเดี๋ยวนี้นะฮะคิดจะทำอะไรเนี่ยจะหนีตามผู้ชายไปงั้นเหรอฮะ เกม เอากระเป๋าไปขึ้นรถก่อนเอากระเป๋าไปขึ้นรถก่อน
ไม่พี่หนอน ไม่
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้จะลี่อ่านหนีตามผู้ชายเหรอ ลูกไม่รักดีเห็นผู้ชายดีกว่าแม่หรือยังไงฉันไม่ให้ไปแกก็ไปไหนไม่ได้เพราะฉันเป็นแม่แกแกต้องฟังฉันได้ยินไหมโถ่ เลิกใช้คำนั้นสักที แม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ฉันไม่ใช่อะไร ฉันไม่ใช่อะไรบอกมาสินางหนอนฉันไม่ใช่อะไรฮะแกพูดมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่ใช่อะไรฉันไม่ใช่อะไร ตายแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
ไปพี่หนอน
โอ๊ย หนอนกลับมาเดี๋ยวนี้โอ๊ยหนอนฉันบอกให้กลับมาไง นางหนอน อีลูกไม่รักดีกลับมาเดี๋ยวนี้ โอ๊ย โอ๊ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้กลับมาไงนางหนอน
ปกติเนี่ยเกมอยู่บ้านกับแม่แค่2 คน นี่แม่บ้านก็เพิ่งลาออกไป ตอนนี้แม่เกมไปต่างจังหวัด กว่าจะกลับเนี่ยก็คงเดือนหน้า พอจะมีเวลาให้เกมช่วยพี่หนอนหาที่อยู่ใหม่ได้อยู่นะ
ขอบคุณนะเกม
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์